สวัสดีค่ะ มาแล้วค่ะ วันนี้ก็จะมาเล่าเรื่องเหมือนกันก่อนเล่าวันนี้เรื่องนี้มันเลยค่ะ มันขอคอมเมนต์เยอะๆนะคะ เพราะว่านะคะเราจะได้เสนอความคิดซึ่งกันและกันก่อนจะไปขอบคุณคุณพี่ที่ส่งเรื่องเข้ามาบอก ส่งเรื่องเข้ามาเล่ามาเป็นอุทาหรณ์มาเป็นแนวทาง ให้กับสาวๆที่เดินสายฝอมาพร้อมกันนะคะ มันเป็นสิ่งที่บางอย่างมันก็จะทำให้การเดินสายฝอมันจะเรียนรู้ด้วยตัวเองทั้งหมดมันเป็นไปไม่ได้นะคะ เพราะว่าเราก็ต้องเรียนรู้จากคนอื่นๆที่เขาผิดพลาดนะคะ เพื่อที่เราจะได้ไม่ผิดพลาดแบบเขาเนาะโอเคก่อนจะไปเรื่องนี้นะคะหนิงอยากจะบอกทุกคนว่านะคะ ขอบคุณนะคะคนที่ได้ส่งข้อความเข้ามาหากันนะคะ ที่บอกว่าตอนนี้นะ ได้หนุ่มฝรั่งที่ถูกใจแล้ว เพราะว่าพี่หนิงได้ บอก ได้สอนเกี่ยวกับการเรียนแชทกับหนิงไปนะคะ แล้วก็ได้ให้หนิงเป็นโค้ชตามตัวก็ขอแสดงความยินดีด้วยนะคะ ขอให้ความรักขอไปอย่างราบรื่น ขอให้ได้ขอให้โดนนะ โอเค วันนี้นะคะ การที่คุณนะคะ แอบซุกสามีไทยนะ พี่ก็บอกว่าแอบซุกสามีไทย แต่เข้ามาเล่นเว็บเดทนะคะ เพื่อที่จะหาผัวฝรั่ง การหาผัวฝรั่งเนี่ยนะคะ เข้ามาเล่นเว็บเดทที่บอกนะเขาก็ไม่รู้หรอกว่าคุณน่ะ มีผัวหรือไม่มีผัว เพราะมันยังไม่เจอกันถูกไหมคะแรกๆก็จะหลอกได้ นะ หลอกได้ใช่ไหมคะหลังจากช่วงที่คุยกันอยู่เนี่ย หนุ่มคนนี้ก็ดีนะ หนุ่มฝรั่งคนนี้ดีมากเลยคุณพี่บอกนะคะ ส่งเงินมาให้คุณพี่ได้ใช้บ่อยๆนะคะ เดี๋ยวก็ส่งเดือนหนึ่งเดือนหนึ่งหนึ่งครั้ง บางทีก็สองเดือนครั้งแต่นะคะ จำนวนก็อยู่ในเกณฑ์ใช้ได้เลย คุณพี่บอกก็เลยได้เงินจากฝรั่งคนนี้แหละที่จุนเจือเนี่ยนะคะ เอามาดูแลครอบครัว เอามาดูแลสามี เอามาใช้จ่ายในบ้านว่าง่าย ๆ ค่ะ ก็คือผัวไทยเนี่ยก็ไม่รู้นะว่าเมียตัวเองเนี่ยเล่นเว็บเดทก็คิดว่าเมียไปทำงานขายของอะไรเงี้ย เดี๋ยวก็คงได้เงินจากตรงนั้นนะคะ ผัวก็โอ๊ยผัวไทยเปรมปรีปรีดาค่ะ เพราะว่าเมียนี่หาเงินเก่งว่าง่าย ๆ นะ แต่หารู้ไหมเนาะว่าเมียตัวเองเนี่ย ได้คุยกับฝรั่งแล้วก็ ให้ฝรั่งเนี่ยโอนเงินมาให้นะคะ แล้วก็มีนัดกันอ่ะมีนัดกับฝรั่งในเมื่อเขาให้มาแล้วเขาก็ต้องอยากเจอถูกป่ะเพื่อที่จะสานต่อไปในอนาคตคุณพี่บอกหลังจากนั้น ฝรั่งก็เดินทางไปหาที่ไทย ไม่ใช่ตอนนี้นะคุณพูดถึงเมื่อตอนอดีตที่หลาย ๆ ปีเขาเล่าให้ฟังมานะคะ พี่เขาแชร์ประสบการณ์มาไม่จะมาคิดว่าเอ้ยเป็นไปได้เหรอเมืองไทยเนี่ยตอนนี้กำลัง มันโนแดกนะคะตอนนี้มันพูดถึงอดีตมันไม่ได้พูดถึงปัจจุบันเคลียร์เนาะเข้าใจนะคะเข้าใจบางคนก็สติแตกฟังไม่หมดและสติแตกนะคะ ฟังให้มันจบแล้วคุณจะรู้ว่ามันคืออะไรนะคะ มันไม่ใช่ปัจจุบันพูดถึงอดีตโอเคป่ะ หลังจากที่ฝรั่งเนี่ยเดินทางไปหานะคะเดินทางไปหาแล้วเนาะก็ได้เจอกันก็พากันไปเที่ยวนะคะซามงซาเมดพาไปเที่ยวทะลอกทะเลเอาง่ายๆนะคะสุดท้ายก็มีอะไรกันนะมีอะไรกันทุกอย่างนั่นแหละเนาะหลังจากที่ได้กันแล้ว อย่าลืมนะคะการมีเซ็กกับฝรั่งกับผู้ชายไทยเนี่ยแตกต่างกันเนาะผู้ชายไทยก็จะมีรสนิยมอีกแบบหนึ่งฝรั่งก็จะมีรสนิยมอีกแบบหนึ่งมันก็ติดอกติดใจกันคนละแบบว่าง่ายๆคุณพี่บอกนะคะก็คุณพี่เนี่ยติดใจ <laughs> การมีเซ็กกับฝรั่งมากกว่านะแกก็เลยมันไม่ใช่ว่าแค่ใหญ่ว่าฉันมันไม่ใช่แค่ว่าใหญ่นะคุณหนิงแต่มันมีการอย่างอื่นที่ทำให้เขารู้สึกคุณพี่เนี่ยมีความสุขคุณพี่ก็เลยติดใจฝรั่งมากนะคะทีนี้มันก็ถึงขั้นที่จะ ต้องมีเดท2เดท3ต่อไปนะคะฝรั่งก็เลยบอกว่ามาเดท2เดท3แล้วเนาะก็ฝรั่งบอกว่าเอ้ยอย่างเงี้ยฉันคงฝรั่งก็ไม่ระแคะระคายนะคุณเพราะว่าตอนไปเที่ยวเขาไม่ได้มาบ้านถูกไหมเขาไปเที่ยวกันข้างนอกเนาะหลังนั้นก็ฝรั่งก็บอกว่าอย่างเงี้ยฉันจะต้องเอาเธอเนี่ย ไปอยู่ด้วย ที่บ้านฉันแล้วแหละเธอโอเคไหมจะทำวีซ่าให้เนี่ยคุณพี่ก็คือมีผัวติดคอคล้องบ่วงอยู่นึกออกไหมคุณพี่ก็ตกใจว่าเฮ้ยฝรั่งมันเอาจริงเหรอเนี่ยทำยังไงดีล่ะผัวก็มีอยู่ไม่ได้หย่าแล้วจะทำแต่งงานใหม่ได้ยังไงนะคะก็เลยมาบอกผัวไทย ก็เลยบอกผัวไทยว่าเนี่ย ฉันน่ะไม่อยากอยู่กับเธอแล้วฉันอยากหย่าอยู่กับเธอมันลำบากเหลือเกินโน่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ยนะคะผัวไทยก็ไม่ยอมหย่าให้ ผัวไทยไม่ยอมหย่าให้หรือว่าเธอมีผู้ชายใหม่เหรอโน่นนี่นั่นก็ทะเลาะกันนะคะก็ช่วงที่ฝรั่งไม่อยู่ก็ทะเลาะกันก็อยากจะเลิกกับผัวไทยง่ายๆนะคะหลังจากนั้นก็ มีปากเสียงกันผู้ชายก็ไม่ยอมเลิกผู้ชายหนีออกจากบ้าน คือแยกกันอยู่แต่ก็ไม่เลิกว่าง่ายๆไม่เลิกไม่ยอมเซ็นใบหย่าให้นะคะคุณพี่ก็ไม่รู้จะทำยังไงเพราะจะต้องแต่งงานกับฝรั่งมันต้องเซ็นใบมันต้องอยากจะมาอยู่กับฝรั่งก็ต้องหย่าก็ต้องแต่งงานถูกไหมแล้วก็ต้องหย่าให้เรียบร้อยก่อนถึงจะมาอยู่กับฝรั่งได้ฝรั่งถึงจะดูได้ทีนี้ฝรั่งก็เลยถามอีกทีหนึ่งว่าเนี่ยสรุปเธอยังไงเนี่ยจะเริ่มเมื่อไหร่ที่เราจะเดินเรื่องเนี่ยโน่นนี่นั่นส่งเอกสารมาไม่ว่าจะเป็นเอกสารเรื่องอย่างใบยงใบหย่าส่งมาตามนี้ฝรั่งก็รีดมาให้ว่าพี่ก็ต้องส่งแบบนี้แบบนี้ไปหาให้เขานะคะคุณพี่ก็ เตรียมแล้วมันขาดอยู่ใบเดียวก็คือใบหย่าเนี่ยที่มันหาไม่ได้เนี่ยมันหาไม่ได้เตรียมทุกอย่างครบพร้อมไม่ว่าจะเป็นรูปภาพอะไรแล้วครบพร้อมแต่ใบหย่าไม่ได้นะคะก็ ไปคุยกับผัวไทยอีกรอบนึงนะคะผัวไทยคนนี้เขาก็ไม่ยอม เขาไม่ยอม ที่จะหย่าเขาบอกว่าถ้าเธอจะหย่ากับฉันเธอจะต้องจ่ายเงินให้ฉัน เอ้าจะไปหาเงินที่ไหนเรามาให้เพราะเราก็ไม่มีตังค์เรียกไปจำนวนหลายแสนเลยพี่เขาบอกก็เรียกหลายแสนซึ่งเราหาไม่ได้อยู่แล้วนะคะ คุณพี่บอกว่าคุณพี่ก็หาให้ไม่ได้หรอกนะคะก็เลยบอกสามีไทยว่า จะเอายังไงฉันเนี่ยไม่มีเงินหรอกจะหย่าให้ดีๆหรือเปล่าเนี่ยยังไงก็คืออยากหย่าอยู่ด้วยกันไม่ได้ก็คือต้องต่างคนต่างอยู่สิอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ผัวไทยก็คงคิดในใจว่ามันต้องมีอะไรเกิดขึ้นนะเขาก็เลยไม่ยอมหย่าเขาอยากหย่าก็จะให้ยันหย่าก็ต้องเอาเงินมาอย่างเดียวอย่างเงี้ยนะคะก็ยืนกระต่ายขาเดียวที่จะต้องเอาเงินพี่เขาบอกอย่างเงี้ยก็ไม่มีอ่ะทำไงก็เลยบอก สามีที่เป็นฝรั่งอะนะว่าง่ายๆบอกฝรั่งว่าเนี่ย ฉันน่ะเอกสารยังหาไม่เจอเลยหาใบหย่าไม่เจอเลยเนี่ยนะคะจะต้องไปคัดที่อำเภอโน่นนี่นั่นก็พูดไปยังไม่ถึงเวลานะ สุดฝรั่งก็รู้สึกว่ามันต้องมีอะไรสักอย่างทำไมมันจะช้าจังเลยไปคัดอำเภอไทยไม่ได้ยากเลยฝรั่งก็บิน มาที่ไทยแล้วก็บอกว่ามาฉันจะพาเธอไปที่อำเภอนะคัดที่อำเภอเพราะเขาอ่านมาแล้วก็อ่านมาว่า โอ้ยมันสามารถคัดได้ง่ายๆอะไรอย่างเงี้ยนะคะแกก็บอกตกกระจายฝรั่งมาแบบไม่ได้บอกไม่ได้กล่าวจะไปคัดอะไรจะไปคัดยังไงยังไม่ได้หย่าเลยเนอะไหมพี่ก็บอกก็เลยบอกฝรั่งว่า ฉันน่ะ สามีฉันน่ะยังไม่หย่าให้ฉันเลยแต่เราอะแยกกันอยู่แล้วนะ ฝรั่งก็เลยเอ้า ไหนเธอบอกว่าเธอหย่ามาหลายปีแล้วไงอย่างเงี้ยคือความมันก็แตกตรงนี้เนาะก็ถือว่าโกหกเขานะคะฝรั่งก็ว่าไหนขอดูบ้านหน่อยสิไหนๆก็มาแล้วรอบเนี้ยจะเป็นจะจริงจะจังขอเข้าไปดูบ้านหน่อยนะคะมีพระ คุณพี่เนี่ยก็เลยพาฝรั่งเนี่ยเข้าไปบ้าน คุณรู้ไหมคะ มันแบบ คนมันจะซวยช่วยไม่ได้จริงๆค่ะคุณพี่บอกผัวไทยเสือกกะโหลกมานอนเอกเนกอยู่บ้าน คนมันจะซวยนี่คือจุดจบละค่ะเสร็จแล้วฝรั่งเห็นอ้าวไอ้ผู้ชายคนนี้เป็นใครมานอนอยู่ที่บ้านเธอ แล้ว เสียไม่ได้ นะคะสามีไทยก็แสบ แสบ บอกว่าถ้าเธออยากจะเอาเมียฉันนะเธอต้อง จ่ายเงินฉันมากี่แสนกี่แสนกี่แสนนะ ฝรั่งเขาก็ รู้และอยู่แก่ใจว่าผู้หญิงเนี่ยคุณพี่เนี่ยโกหกเขา เขาก็เลยเดินออกจากบ้านณวันนั้น นะมาวันนั้นมาแค่1หรือ2ไม่ถึง2ถึง3นาทีนะคะก็มาเห็นตรงนั้นเขาก็เดินไปจริงๆมันจบแค่ไม่กี่นาทีจริงๆพี่เขาบอกนั่นคือจุดจบของเมียฝรั่งที่ซุกผัวไว้ในบ้านนะคะ สำคัญก็คืออย่าทำนะคะแบบนี้อย่าทำเอาบอกตรงนะคะเพราะว่ามันไม่ใช่เรื่องที่จะดีเลยคนที่เสียก็คือคุณนะคะหลังจากที่ผัวฝรั่งเดินทางกลับไปแล้ว อีผัวไทยก็ ขอหย่า ว่าคุณพี่ไม่ซื่อสัตย์นะอันนี้คือหย่าให้เลยเพราะรู้แล้วฝรั่งหนีแน่นอนนะคะนิงก็เลยพี่ก็เลยถามพี่ก็ว่าแล้วพี่ตามคุณลุงฝรั่งไหม ก็โทรตามคุณลุงฝรั่งนะคะโทรตามแต่คุณลุงไม่รับแล้วหนิงก็บอกงั้นก็หาใหม่ นะพี่ก็บอกว่าใช่ก็หาใหม่แต่ตอนนั้นมันเมื่อหลายปีที่แล้วตอนนี้คุณพี่ก็มีคนใหม่แล้วนะคะแล้วก็ย้ายมาอยู่ต่างประเทศกับสามีคนใหม่เรียบร้อยแล้วนะคะก็เป็นความสุขในจุดเป็นอีกแบบหนึ่งที่มันเป็นประสบการณ์ในชีวิตของแต่ละคนนะคะฝากกดไลค์กด Subscribe กดติดตามให้หนิงด้วยนะคะอย่าลืมกดแชร์วิดีโอเพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะจ๊ะบ๊ายบายค่ะ